สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ ห้าสิบห้า ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ทบทวนโดยใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ เป็น pattern ต่อเนื่องหลัก เริ่มเลยนะครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม รอบที่สอง หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม รอบที่สาม หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ ห้าสิบหก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ